สวัสดีครับ มาครับ วันนี้เชฟชาติจะพามาทำน้ำพริกข่าอร่อยๆทานกัน สูตรนี้เป็นสูตรไม่ผัดนะครับ จะทานคู่กับหมูนึ่ง เนื้อนึ่งอร่อยๆเลยครับ เราก็จะมาคั่วเครื่องทำน้ำพริกข่าก่อนนะฮะ ก็จะเป็นข่าหั่นเส้นเล็กๆนะฮะ จะได้โขลกง่าย มีหอมแดง มีกระเทียม ลงสามอย่างนี้ลงไปก่อนนะครับ คั่วให้มีความแห้ง ความเหลือง ความหอมระดับหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงพริกทีหลังนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เราก็มาลงเป็นพริกขี้หนูแห้ง ความเผ็ดนี้ตามชอบนะครับ วันนี้เชฟชาติทำสูตรแบบไม่ผัดนะครับ โขลกแล้วทานเลยนะฮะ ให้สีสันประมาณนี้นะครับ เราก็นำไปโขลกกันครับ เติมเกลือประมาณหนึ่งช้อนชา โขลกให้มีความละเอียดประมาณหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าไม่หั่นข่าให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ จะโขลกยากมากเลยนะครับ พอได้แล้วก็มาลงเป็นกระเทียมเจียวประมาณหนึ่งถ้วยนะฮะ จะลงหอมเจียวด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็บีบน้ำมะนาวประมาณหนึ่งซีก ถ้าไม่ชอบทานเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่นะฮะ แล้วก็โขลกซ้ำนิดนึงครับ ปรุงรสชาติเพิ่มเติมด้วยกะปิ ผงชูรส ผงปรุงรส แล้วก็โขลกรสชาติให้เข้ากันเลยครับ เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับน้ำพริกข่าสูตรโขลกแล้วทานเลยไม่ผัดนะครับ ชอบเปรี้ยวสามารถบีบน้ำมะนาวอีกสักหนึ่งซีกได้นะฮะ เพิ่มไปที่น้ำพริกนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากลองเอาเป็นทานกันดูครับ อี พี ลาไปก่อน สวัสดีครับ